สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับ สิบหก ชุดตรงๆนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไปดูเป็นแนวทางกันสำหรับท่านใดที่อยากซื้อสลากกินแบ่งเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ก็สามารถดูในสูตรชุดนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ สูตรไหนจะเข้านะครับ สูตรที่ผมเลือกมาให้จะถูกหรือเปล่าต้องรอดูลุ้นกันนะครับ มาดูวิธีการคำนวณ ทั้งสองสูตรกันก่อนนะครับ จะเป็นสูตรที่หนึ่งนี่จะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ ใช้สิบล่างนะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสามคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ ก็บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ตัวเด่นสี่ตัวนะครับ ส่วนสูตร ที่สองเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกร้อยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่นะครับ ได้ตัวเด่นสี่ตัวเช่นกันนะครับ ทั้งสองสูตรสถิติก็ถือว่าเข้ายาวนะครับเนี่ยผมจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งศูนย์นะครับ ก็เกินน่าจะ ยี่สิบงวดได้นะครับ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้ได้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองหลักหน่วยได้ศูนย์หนึ่งสองหกนะครับ ออกหนึ่งศูนย์นะครับ หลักสิบ เข้าเลขหนึ่ง หลักหน่วยเข้าเลขศูนย์ ก็จะได้ชุดหนึ่งศูนย์นะครับ ถ้าไปจับคู่กันจะได้ทั้งหมด สิบหก ชุดตรงๆนะครับ มันก็จะเข้าอยู่คู่หนึ่งนะครับ งวดถัดมานะครับผม งวดที่ออกห้าแปด หลักสิบเข้าเลขห้า หลักหน่วยเข้าเลขแปด นี่ จะได้ชุดห้าแปดตรงๆนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สอง สามสี่ห้าเก้า ออกศูนย์เก้านะครับ งวดนี้หลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขเก้านะครับ จะได้ศูนย์เก้าตรงๆนะครับ งวดถัดมาที่ออกศูนย์หกนะครับ หลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขหก นะครับ ได้ชุดศูนย์หก งวดถัดมาที่ออกศูนย์สองนะครับ หลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขสองนะครับ ได้ชุดศูนย์สองนะครับ งวดถัดมานะครับ งวดที่ออกเก้าสอง หลักสิบนะครับ เลขเก้า หลักหน่วยเลขสอง ได้เก้าสองตรงๆนะครับ งวดถัดมานะครับ งวดที่ออกหกหนึ่ง หลักสิบเลขหก หลักหน่วยเลขหนึ่ง ได้ชุดหกหนึ่ง งวดถัดมาที่ออกห้าสามนะครับหลักสิบเลขห้า หลักหน่วยเลขสาม ได้ชุดห้าสามตรงๆนะครับ แล้วก็งวดถัดมาที่ออกห้าหนึ่งสี่นะครับงวดที่ออกหนึ่งสี่หลักสิบล่างเลขหนึ่ง หลักหน่วยล่างเลขสี่ ย้ำว่าสูตรชุดนี้เป็นสูตรตรงๆนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมาที่ออกสี่สองนะครับหลักสิบเลขสี่ หลักหน่วยเลขสอง งวดถัดมาที่ออกแปดสามนะครับหลักสิบเลขแปด หลักหน่วยเลขสามนะครับก็ได้ชุดแปดสามตรงๆอยู่หนึ่งคู่ ถ้าเราเอาไปจับกันนะได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ งวดถัดมาที่ออกเจ็ดห้านะครับหลักสิบ เลขเจ็ด หลักหน่วยเลขห้านะครับ จะได้ชุดเจ็ดห้า หนึ่งคู่นะครับ งวดถัดมาที่ออกห้าศูนย์นะครับหลักสิบเลขห้า หลักหน่วยเลขศูนย์ นี่นะครับก็จะได้ชุดห้าศูนย์ ตรงๆนะครับงวดถัดมาที่ออกหนึ่งห้านะครับหลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขห้านะครับ หนึ่งห้านะครับ คือเลขที่ออก งวดถัดมาที่ออกเจ็ดศูนย์นะครับหลักสิบเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ เข้าเจ็ดศูนย์ตรงๆนะครับ งวดถัดมาที่ออกหกสี่นะครับ หลักสิบล่างเข้าที่เลขหก หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขสี่ ก็จะได้ชุดหกสี่นะครับ สูตรชุดนี้ผมว่างวดต่อไปนี้มีลุ้นแน่นอนนะครับ งวดถัดมาที่ออกศูนย์แปดนะครับหลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขแปดนะครับ ก็จะได้ชุดศูนย์แปด ย้ำว่าตรงๆนะครับ งวดถัดมาที่ออกหนึ่งสี่นะครับงวดที่ออกหนึ่งสี่หลักสิบเลขหนึ่งหลักหน่วยเลขสี่นะครับ เข้าหนึ่งสี่ งวดถัดมานะครับที่ออกห้าแปดนะครับ หลักสิบเข้าที่เลขห้า หลักหน่วยเข้าที่เลขแปด ก็ได้ห้าแปดนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบ เข้าที่เลขสี่เนาะที่ออกสี่เจ็ดคืองวดล่าสุดนะครับ สี่เจ็ดนะครับ หลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ด ก็เข้าตรงๆมาอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบงวดติดนะครับถือว่า เยอะทีเดียวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบงวดติดนะครับ เยอะมากนะครับ ย้อนหลังไปก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับสำคัญอยู่ที่งวดวันที่ สิบหก อ๋อโทษทีนะครับสำคัญอยู่ที่งวดวันที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์นะว่าสูตรนี้มันจะเข้าต่อหรือเปล่านะครับ มาดูตัวเลขที่ผมคำนวณไว้ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ สูตรหลักสิบล่างคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยล่างคำนวณได้สี่ห้าหกศูนย์ จับคู่กันจะได้ทั้งหมด สิบหกชุดตรงๆนะครับมาดูวิธีการคำนวณสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งหลักสิบล่างนะครับใช้ สิบล่างเลขสี่ บวกหลักสิบบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับสามบวกสามได้หก บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเก้า เก้า สิบแปด บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกเลขสามคงที่นะครับ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสิบแปดเป็นยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด บวกหก สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกอีกสามก็เป็นสามสิบเจ็ด เจ็ดนะครับบวกอีกสองก็ได้เก้าบวกอีกหนึ่งได้สิบบวกอีกหนึ่งได้สิบเอ็ด เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง คือผลลัพธ์ที่คำนวณได้นะครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับในสูตรที่สอง นำหลักแสนเลขแปดนะครับบวกหลักหมื่นเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยบนเลขห้าบวกหลักหน่วยบนเลขเก้าบวกหลักสิบล่างเลขสี่ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขแปดบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเลขสี่แล้วก็บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับตัวสุดท้าย แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกอีกสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกหนึ่ง สี่สิบสี่นะครับ ได้ผลลัพธ์สี่สิบสี่ สี่นะครับบวกอีกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้สิบก็คือศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์นะครับ นี่นะครับสี่ห้าหกศูนย์คือผลลัพธ์ที่คำนวณได้ในหลักหน่วยในสูตรที่สอง ถ้าเรานำทั้งสองสูตรนะครับมาจับคู่กันนะครับ มันจะได้ทั้งหมด สิบหกชุดตรงๆนะครับสูตรนี้เป็นชุดที่หนึ่ง หลักสิบ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยสี่ห้าหกศูนย์นะครับ จับกันได้เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์นะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะครับใครชอบชุดไหนก็ลองนำไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับไม่แน่ถ้ามันเข้าต่อก็อาจจะอยู่ในในนี้หนึ่งคู่นะครับแต่จะเป็นตัวไหนตอบได้ยากนะครับอยู่ที่ใครชอบเลขอะไรก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ละคนอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าลองนำไปเทียบดูกับสูตรวิ่งล่างที่ผมลงไว้ให้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับทั้งห้าสูตรจะเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็มีอยู่ครบนะครับ สูตรวิ่งล่างสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะมีหกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็มีแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองสามนะครับ ห้าหกเจ็ด แล้วก็สามสี่ห้านะครับ ครบนะครับ ก็น่าจะอยู่ในสูตรนี้ครบหมดนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบเลขอะไรนะครับ ชุดที่สองนะครับเดี๋ยวจะลงให้อีกทีนะครับชุดที่สองเดี๋ยวจะลงให้อีกที เดี๋ยวจะไปลงสูตรวิ่งบนให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปลงสูตรวิ่งบนแล้วมาลงสูตรวิ่งล่างนะครับ วิ่งบนนี้คือจะลงวิ่งบนตัวเดียวนะครับเดี๋ยวจะลงวิ่งบนตัวเดียวให้ก่อน เดี๋ยวก็ค่อยไปทีละสเต็ปแล้วกันนะครับ <laughs> ลงไปเยอะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะงงนะครับจะสับสนนะครับ งวดนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันใหม่นะครับสูตรชุดนี้ก็จับขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาดูทีหลังเลยว่างวดงวดก่อนไม่มีนะครับ งวดนี้ผมเพิ่งจับให้เป็นงวดแรกนะครับ ใครอยากได้แนวทางน้อยชุดก็ ไปเจอกันในกลุ่มนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้ฟันเม็ดเดียวนะครับผมฟันเม็ดเดียวเนี่ย งวดที่ผ่านมาก็ ฟันหลักร้อยกับหลักหน่วยถูกนะครับ ผิดไปหลักสิบหลักเดียวนะครับ ฟันหลักร้อยเลขห้าหลักหน่วยเลขเก้าผิดหลักสิบนะเสียดายนะครับ วิ่งบนก็ให้เก้านะครับงวดนี้ต้องรอดูนะครับ แต่ถ้า ใครจะติดตามอยู่ในช่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน ชุดสรุปกลุ่ม วี ไอ พี นี่ลงลงพรุ่งนี้นะครับผมบอกเลยชุดสรุป วี ไอ พี นี่ ลงเร็วกว่าทุกกลุ่มนะ <laughs> ลงเร็วกว่าทุกกลุ่มนะครับ สี่ถึงห้า วันนี้ก็สรุปเลยนะครับ ท่านใดที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ส่วนสองตัวล่างงวดนี้ก็ต้องลุ้นกันใหม่นะครับ ตัวเลขไหนจะมานะสูตรมันมีค่อนข้างเยอะนะบางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกนะครับ แต่งวดนี้ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับในชุดสามตัวบนกับสองตัวล่างนะครับ มั่นใจว่าน่าจะมาถูกทางนะครับน่าจะมาถูกทางก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะทราบเองนะครับ แนวทางสองตัวล่างนะครับสิบหกชุดตรงๆชุดที่หนึ่งก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปดู วิ่งบนตัวเดียวให้ก่อนนะครับวิ่งบนตัวเดียวว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆ ที่ผมลงไว้ให้นะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ